ไหนลูกค้าไม่เห็นมีเลย แล้วพี่ไม่เฝ้าร้านเหรอ แล้วคือ พี่ก็ไปไกลเหลือเกิน แล้วพี่ไม่อยู่เฝ้าร้านเหรอพี่แป๊บนึงพี่กลับมาเฝ้าร้านก่อน พี่อย่าเพิ่งไปคุย พี่พี่มาเฝ้าร้านก่อนลูกค้ามาแล้วเนี่ย แต่ตอนเนี้ยกลับมาดูร้านก่อนไหม เธอเธออย่าเพิ่งไปคุยกับชาวบ้านเถอะ โอ้โหแล้วมาสใกล้ด้วยนะพี่ คือพี่เปิดร้านแล้วพี่ก็ทิ้งร้านไว้เลยนะคะ คนไทยไว้ใจกันเกิน แป๊บนึง แล้วพี่แล้วพี่มากินพิซซ่าในนี้เลยเหรอครับพี่ แล้วก็พิซซ่ามาจากไหนวะ แล้วตอนนี้เฮียโซก็เริ่มหิวนะคะ ทำกับข้าวกินหน่อยไหม ปล่อยลูกค้าเข้าร้านเองแล้วกัน เพราะเราไม่ต้องทำอะไรอะลูกค้ากูทำอะไรอยู่เนี่ย อ้าวพี่ พี่อย่าเพิ่งนอนสิพี่ พี่ยังไม่ได้จัดการ business ตัวเองเลย พี่นอนเร็วเกินไปปะ คือแบบว่าลูกค้าเข้ามาในร้านเนี่ย เขาจะรู้ไหมว่าเนี่ยเจ้าของร้านนอนอยู่เนี่ย เราคือคือเราควรปลุกเขาปะหรือเราควรปล่อยเขานอน พรุ่งนี้เราจะปิดร้านไปเที่ยวกัน แย่มากแก เปิดร้านในวันเดียวกูปิดร้านหนีไปเที่ยวเลย เดี๋ยวสักเที่ยงค่อยลงไปดูลูกค้าละกัน คือเราแบบไว้ใจลูกค้าเกินนะ ขัดส้วม คือแบบว่าขยันเกิน แล้วใครมันเอาหนังสือมาวางไว้กลางร้านเนี่ย คือถ้าคนเดินแล้วแบบสะดุดนี่คือจบชีวิตเลยนะคะพี่ พี่แบบเห็นแก่ตัวเกินไปไหมอะ ซิมแบบคือซิมบางตัวมันก็แบบว่า นิสัยดีเกิน แล้วชีก็ขึ้นมาเล่นคอมแล้วนะคะ